เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับตัว MinIO ใน Docker Desktop เอาไว้สำหรับเก็บพวก Object ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเป็น Database เป็นวิดีโอเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เราใช้งานได้ฟรีเนาะเอามาใช้ร่วมกันก็เหมือนเดิมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ แล้วก็ผมจะอัปเดตนะครับแยกเป็นหัวข้อแบบนี้ให้เรื่อยๆ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาสอนแล้วเขาไม่ได้สอนว่าไอ้ตัวเนี้ยลงยังไงไอ้ตัวนี้ยังไงบางคนไม่เข้าใจนะครับ ผมจะจับมา ผมไปเจอตัวไหนที่เป็นเป็น tool ที่ต้องใช้ ก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อการสมัครเพื่อนๆจะได้หาวิธีคู่มือ ผมจะคล้ายๆกับแยกเป็นหัวข้อให้เลยครับ หัวข้อนี้หัวข้อนี้ก็ติดตามไว้แล้วกันเนาะใครยังไม่กดติดตามฝากติดตามนะครับ มาเริ่มต้นกันเข้ามาในตัว Docker ของเรานะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร ใครไม่ได้ยังยังไม่ได้ติดตั้งตัว n eight n นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ตรงด้านซ้ายมือนะครับ ข้างบนนี้เพื่อนๆขึ้นไปดูตรงนี้เลย เดี๋ยวผมเอาปักหมุดไปให้นะ การลง n eight n กับการลง ngrok เสร็จแล้วเราเข้ามาที่ Docker Hub ก็พิมพ์คำว่า min minio แบบนะครับ แล้วก็กดค้นค้นหาได้เลย ส่วนใหญ่แล้วตัว minio เนี่ยจะมีคนใช้เยอะมากนะครับ นี่หลักหลักล้านไปแล้วนะครับ ก็กดคลิกเลยตัวเนี้ยเริ่มเริ่มเป็นที่นิยม แล้วเราก็กดตรงคำว่า pull ครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เรารอนะทุกคนเรารอนะตอนนี้ระบบเขากำลังติดตั้งอยู่ เราเข้ามาดูได้ในใน image นะเพื่อนๆ ตัว MinIO เอาไว้ใช้กับอะไรนะครับ ตัว MinIO จะเอาไว้ใช้คู่กับตัว Nac Toolkit นะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำในนี้เลยเนาะจะใช้สอนคู่กันเลย พอเราติดตั้งตัวนี้เสร็จนะครับ ผมก็จะสอนติดตั้งตัว Nac Toolkit เลย มันจะได้จบในเรื่องของหัวข้อตรงนี้เนาะเพราะว่ามันต้องใช้คู่กันอ่ะต่อไปครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาติดตั้ง MinIO ลงไปในตัวคอนเทนเนอร์ของเรากันนะครับ ให้เพื่อนๆ Copy นะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้เอาไปวางไว้โน้ตของตัวเองได้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ Copy ตัวข้างบนเอาไว้ข้างล่างนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแก้ไข path path ตรงนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับในการเก็บ Database ของตัว MinIO นะครับ ส่วนตรงเนี้ยผมจะเปลี่ยนชื่อนิดนึงเพื่อบางทีเนี่ยเราจะได้รู้ว่า MinIO บางทีอ่ะ MinIO เนี่ยมันติดตั้งนะครับ เราติดตั้งแยกในแบบชื่อของเราได้ สมมติว่าตอนนี้เราจะใช้ MinIO test สมมติถ้าผมใช้ test แบบนี้เนาะมันง่ายดี ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เอาชื่อ test นี่แหละนะครับ <laughs> MinIO test นะ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ path นะครับไอ้นี่มีขีดด้วยนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้นะ path เอามาจากไหน path ตรงนี้เก็บข้อมูลเอ่อเขาเรียกเก็บ database ของเก็บฐานข้อมูลของตัว MinIO เนาะผมก็จะเข้ามาที่ในในตัวของ ไดรฟ์ D ผมเก็บไดรฟ์ D เอาไว้ เก็บตัว Docker นะครับของ n eight n ไว้ที่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ถ้าใครดูการติดตั้งตั้งแต่ตอนแรกจะรู้ว่าผมทำ Docker Data เอาไว้ หนึ่ง อัน เอามาติดเอาไว้ในไดรฟ์ D ทำไมไม่ติดในไดรฟ์ C นะครับ ประหยัดพื้นที่ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารันพวกโปรแกรมต่างๆเนี่ย มันกินพื้นที่เยอะมากนะครับ บางทีอาจจะทำให้เครื่องเราน็อกไปเลยก็ได้ ก็วิธีแยกแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะสร้างตัว Database เป็นโฟลเดอร์เก็บ Database ของ MinIO นะครับ ก็จะตั้งชื่อว่า min นะครับ io แล้วก็ underscore data Data Test ก็ได้นะครับ หรือ Data ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีชื่อ min อยู่แล้ว อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับหนึ่งทีให้ขึ้นแบบนี้นะนะครับ แล้วเราก็คลิกตรงนี้คลิกตรงช่องว่างนะครับ เพื่อ Copy เอา path ตรงเนี้ยมาวางเอาไว้ในนี้นะครับ นี่วางบนทับปีกกาไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะเรียบร้อย ทีนี้ min root นะครับ user อันนี้ก็คือเป็นรหัสผ่านที่เราจะใช้ในการเข้าเข้าใช้ในเว็บไซต์ของเขาเนาะอ่ะก็ใส่แอดมินไปง่าย ๆนะครับ ส่วน root รหัสผ่านนะครับ นี่เลยก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้อันเดียวกันเนาะก็ผมใช้แอดมินนี่แหละแอดมินนะครับ แอดแอดมินหนึ่ง สอง สาม สี่ ง่ายดีนะ เสร็จแล้วเราก็ตรงนี้นะครับใช้เหมือนเดิมแบบเดิมเนาะเวลาเราเข้าใช้งานนะมันจะมีการเข้าใช้งาน สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ก็คือตรงนี้เข้าตัวเว็บเว็บ service ปกติ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเข้าไปดูในเรื่องของพวกรูปพงรูปภาพวิดีโออะไรเงี้ยมันจะเข้าผ่านตรงนี้เนาะอ่ะ Copy ไปนะครับ Copy ตรงนี้ไป เสร็จแล้วเราเข้ามาในตัว Docker ของเรานะครับ เพื่อจะไปเปิด MinIO กัน เสร็จแล้วนะครับเราเข้ามาที่ตัว Terminal เกิดมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเอาข้อความของเราวางลงไปแบบนี้อ่าเช็คให้ดีนะครับให้เรียบร้อยนะ ตามนี้นะเรียบร้อยแล้วผมก็จะกด enter ไปเรียบร้อย MinIO ของเรามาแล้วเราก็เปิดใช้งานแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้พอร์ตเขาก็จะอยู่ตรงนี้อ่ะเราลองกดเข้าไปดูข้างในกัน ระบบก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เห็นไหมก็จะมีเอ่อ เอ พี ไอ นะครับ ตัวนี้ใช้กับตัวนี้เนาะอันนี้เราไม่ต้องไปเรียนรู้เชิงลึกนะเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีเราติดตั้งครั้งเดียวแล้วเราก็ลืมไปแล้วเราก็ไม่ได้ใช้งาน ผมสอนเอาการใช้งานไปเลยจบเนาะอ่ะเดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้เลยนะครับ นี่เราจะเข้าไปที่เว็บ ยู ไอ กันนะครับ หรือเราพิมพ์คำว่า localhost ก็ได้นะ localhost แล้วเราก็พิมพ์ เก้าพันหนึ่ง เนาะ localhost เก้าพันหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาแบบที่ผมใส่เลยก็ได้ เสร็จแล้วเราก็เอารหัสที่เราใช้เมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไป อ่า ผมก็ใช้แอดมินเนาะ แล้วก็แอดมิน อันนี้มันจะอยู่ในเครื่องเรานะทุกคน เรียบร้อย พอเข้ามาหน้านี้เนี่ย เราจะกดบันทึกไว้ก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นของเราเนาะ ก็กด kernel ไป เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราสร้างตัว อ่า bucket กันนะครับ เดี๋ยวไปสร้าง bucket กัน ให้เราเข้าไปในเว็บของ MinIO นะทุกคน นี่ MinIO แบบนี้ ลอง search หาดูนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอแบบนี้ มันจะมีตัว เห็นไหมพวกระบบ Document ต่างๆ อ่ะ เข้ามาที่ Document นะครับ แล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างเลย มันจะมีคำว่านะครับ MinIO Client นี่เลย มันจะมีไฟล์ตัวหนึ่งอ่ะอันนี้นะครับ Quick Start นะครับ เราเลือก Windows ใครใครใช้ระบบไหนก็เลือกเลย เสร็จแล้วให้เราโหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ เอามาไว้ในเครื่องเรา แต่ถ้าเครื่องใครที่เปิด Antivirus เนี่ยเอาไว้ มันอาจจะไม่ไม่โหลดให้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดตัวนี้ไปแล้วก็ตอนที่เขาเลือกมาให้มันเลือกว่าปลอดภัยนะครับอ่ะผมไม่ได้ตั้งติดตั้งไว้เนาะ ผมก็มันก็จะโหลดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เข้ามาใน ไดรฟ์ D นะครับ ผมก็จะเก็บเอาไว้ในไดรฟ์ D เหมือนเดิม แล้วสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ ตั้งเป็น Client นะครับ แล้วก็ Tool นะครับ ผมก็จะตั้งตรงนี้ Tool จะเป็นเอ่ออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย ตั้งชื่อตามนี้เสร็จแล้วนะครับ เราไป Copy เอาไฟล์ตัว mc นะครับ ตัวเนี้ย copy หรือ cut ออกมาก็ได้นะครับ แล้วเราเอามาวางไว้ในนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกัน อ่ะ เรียบร้อยแล้วขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปเพิ่ม path กันนะครับ ทุกคนให้เพื่อนๆเข้ามาในตัวไฟล์ที่ผมส่งให้เพื่อนๆนะครับ เนี่ยเราจะไปเพิ่ม path กัน ให้เรา copy ตัว edit นะครับ the system environment เอาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกตรงอะไรอะเมนู menu bar เนาะ แล้วก็กด space ของผมเนี่ยผมไม่ได้ตั้งตัวค้นหาเอาไว้นะครับ ผมก็เลยตั้งก็เลยใช้ space bar เห็นไหมแล้วจะมีคำนี้ขึ้นมาตัว system environment นะครับ กดคลิกเข้าไป เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีตามนี้นะ environment กดคลิกครับ เสร็จให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาหาคำว่า path นี่ path นี่นะ นี่นะครับ path นี้กด double click เข้าไปนะครับ ตรง path เนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไป copy เอานี่เลยนะครับ อันนี้มาปั๊บแล้วเราก็เอากลับเข้ามาตรงนี้แล้วก็ new นะครับ แล้วเราก็ add วางลงไปนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ก็เรียบร้อย path ได้แล้วนี่มันก็จะมี path นะครับของเราขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็กดโอเคไป แล้วก็กดโอเคไป อันนี้เรากดโอเคไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไป ให้เราเข้ามาที่ Docker ของเรานะครับ เข้ามาที่ Docker แบบนี้เนาะ แล้วก็เข้ามาที่ตัว Terminal นะครับ ตัว Terminal แล้วก็พิมพ์นะครับ mc เว้นวรรคหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ขีดขีดเวอร์ชันเราจะมา test กันว่าผ่านไหมอ่าถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยผ่านแล้วเรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆติดตั้งตั้งแต่ทำตามผมตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มันก็จะผ่านประมาณนี้เลย ให้เพื่อนๆเปิดตัวโน้ตขึ้นมานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต Copy เลื่อนลงมาข้างล่าง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการแก้ไข เดี๋ยวนี้ผมจะก๊อปเอาไปไว้บนข้างบนให้นะครับ ในในตัวของ YouTube เนาะ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราจะมาต้องต้องมาแก้ alias ให้เวลามันวิ่งผ่านเนี่ยไปที่ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราตั้งตัว user ใช่ไหม user ก็คือเป็น admin เนี่ยผมก็ copy มาเลยครับ admin วางตับลงไป password นะครับ ก็ copy ไปวางลงไปเลยนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็ copy ไปนะครับ copy ไป เสร็จแล้วเข้ามาใน terminal เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอามาวาง แล้วก็ enter ปึ้ง โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆเปิดนะครับตัว new folder เอ่อตัว note ขึ้นมานะครับ แล้วเราเข้ามาตรงนี้เราจะมาสร้างตัว bucket กันนะครับ ตัว bucket เนี่ยเรายังไม่ได้สร้างเลยไหมครับเพื่อนๆ อยู่ตรงไหน bucket ก็คืออันนี้เห็นไหมเรายังไม่ได้สร้างเราจะมาสร้างกัน ทีนี้ตัว bucket เนี่ยเราจะให้เชื่อมไปที่ไหนนะครับ เราจะให้เชื่อมไปที่ N C A Toolkit ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ N C A นะครับ N C A นะครับ ขีด tool T O toolkit นะครับ แบบนี้อ่าเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ copy N C A toolkit เนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ด้วย เห็นไหมมันเป็น bucket ชื่อเดียวกัน ต่อไปเราก็ copy อันนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ตัวของเอ่อ Docker กันนะครับ เสร็จแล้วเราเอามาวางไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็กด enter อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆแล้วลอง refresh ดูสักครั้ง ดูซิว่า Nac Toolkit เรามาแล้วหรือยังอ่ากดตรงนี้อ่ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยแนะนำวิธีการใช้งานกันอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอัปโหลดไฟล์ดู อันนี้คือมันสามารถอัปโหลดไฟล์นะครับต่างๆ ได้ เราก็อัปโหลดเอาไว้ เดี๋ยวมันมีวิธีการเชื่อมนะครับ ซึ่งมันจะต้องเอาไปเชื่อมกับตัว เอส สาม ซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำการตั้งค่าอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมโหลดรูปตุ๊กตาน่ารักนี่ไปนะครับ เห็นไหมปึ๊บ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 ขึ้นไปแล้ว เอาแค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะอ้าวอันนี้มันเป็นตัวนี้มันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้ว แต่ว่ามันจะใช้งานกับตัว n eight n ยังไม่ได้ มันต้องไปผ่านตัว Service ของตัว เอส สาม เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งตัว เอส สาม กัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าไอ้ตัว access ตรงนี้นะครับ จาก private ให้เป็น public ซึ่งถ้ามันเป็น private เนี่ย เราสามารถเรียกใช้ได้เนาะ จากภายใน แต่ว่าเราอยู่จากภายนอกมันจะเรียกเข้ามาไม่ได้ เราก็จะใช้วิธีการตั้งค่า ก็คือให้เราเข้ามาที่ตัวโน้ตเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ copy นะครับ ตัวอันนี้เห็นไหม ตัว bucket access นะครับ public กด copy ไปเลยนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปที่ระบบ Terminal เหมือนเดิม เอากดวางไปนะครับ แล้วก็กด enter เลย ผ่านแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองกลับเข้ามาดูในเว็บไซต์ ลอง refresh ดูสักครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ข้างบนเป็น public แล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เวลาเราจะเข้าไปดูรูปภาพเนี่ย สมมติว่าผมจะดูรูปภาพนี้ ผม copy ตรงนี้นะครับ แล้วกดอันนี้ปั๊บ แล้วก็ copy เปิดเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลบเอาอันนี้ออกนะครับ นี่นะ อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะ อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ enter เปลี่ยนเป็น เก้าพัน นะครับ ทุกคน ตรงนี้เปลี่ยนเป็น เก้าพัน นะ แล้วก็ enter ไป เห็นไหมครับ มาแล้ว เห็นปะอันนี้คือเลขดูรูปภาพเราใส่ เก้าพัน นะครับ แต่ว่าในระบบเว็บหลักเนี่ยจะเป็น เก้าพันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาการดูเนี่ยมันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ แค่นั้นเอง อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็สามารถดูจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในได้แล้ว ก็ใช้งานได้ง่ายขึ้น ทีนี้ต่อไปเราไปดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือเราจะต้องทำการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร access key นะครับ ให้กับระบบก็คือเป็นตัว เอ พี ไอ ที่เชื่อมกับ เอส สาม นะครับ อันเนี้ยเราต้องต้องเชื่อม อันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องรู้เชิงลึกนะตัวตัวเชิงลึกจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ทำอะไร แต่ว่าเราเอาไว้ทำงานประมาณนี้ บางอย่างเราก็รู้เอาไว้แค่ผ่านๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะ เสร็จแล้ว Copy มานะครับ Copy มานะ แล้วเราก็กลับเข้าไปใน Terminal ของเราเหมือนเดิม เอามาวางนะครับ แล้วกด Enter ไป เดี๋ยวรอให้ระบบประมวลผล อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าเรียบร้อยผ่านแล้ว ทีนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืม Copy อันนี้เอาไว้นะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ Copy มาแล้วก็มาวางไว้ใน Notepad ของเราแบบนี้ ก็พยายามเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้นะครับทำเป็นโน้ตแบบนี้เอาไว้ แล้วเราก็เซฟเป็นอาจจะเป็นเซฟเป็นชื่ออะไรก็ได้ แล้วเราก็เอามารวมเอาไว้นี้ทั้งหมดเวลาในการตั้งค่านะครับ เพราะว่าตัว Access Key ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใช้ในการเชื่อมโยงระหว่างตัว n eight n กับตัวระบบ อันนี้ผมเข้ามาในตัวของ n eight n นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาลองใช้กันดูนะครับ เปิดตัว create folder ขึ้นมานะครับ create workflow นะครับ มาเรามาเลือก path แรกนะครับ ก็จะกดบวกตรงนี้ก็ได้ trigger manual นี่เนาะนะครับ อีกอันนึงนะครับ เราจะเลือกทดลองผ่าน เอ ส สาม นะครับ อันนี้คือทดลองนะเพื่อนๆ ถึงเวลาใช้จริงๆ เราไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าผมเอามาติดตั้งเอาไว้แยกให้เพื่อนๆได้ลองดู นะครับ เสร็จแล้วเราก็ get many file นะครับอ่าเสร็จแล้วตรงนี้เขาจะมีการให้เรากดเห็นไหมตัว create new นะครับ ก็กด create new ไปอ่ะทีนี้ให้เพื่อนๆเปิดโน้ตขึ้นมานะครับ copy อันนี้เดี๋ยวผมเอามาวางมาให้ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องพิมพ์ตรงนี้นะครับ ก็เป็น none นะครับ เป็น none copy เอามาวางได้เลย แล้วก็ path ที่เรา copy เอาไว้เมื่อกี้นะครับ เอา path มาวางข้างบนนะ เอ พี ไอ key นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น credential key นะครับ เราก็เอามาวางวางไปแบบนี้นะครับสองอันนี้ให้เพื่อนๆกดเปิดเลยแล้วก็กด save ไปอ่าถ้าขึ้นเขียวแบบนี้แปลว่าผ่านแล้วนะครับ ทีนี้ข้างบนตรงนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเป็นเปลี่ยนเป็น minio นะครับ ตั้งเป็น minio เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเพื่อนๆเรียกใช้งานมันจะได้ใช้งานง่ายนะครับ minio แล้วก็เป็น toolkit ก็ได้นะครับแบบนี้เวลาที่เพื่อนๆไปเปิดเจอซอสแล้วอยากใช้ไปเปิดเจอ template แล้วอยากเอาไปใช้กับ template อื่นๆเนี่ยเพราะว่ามันสมัครครั้งเดียวแล้วมันจะใช้ได้ยาวเลยนะครับอ่ะปิดไปนะครับ ทีนี้ก็เวลาเราเลือกใช้งานเห็นไหมครับ เราก็เลือกใช้งานจากตรงนี้ ถ้าเรามีหลายๆ path ก็เลือก path ที่เราใช้งาน เสร็จแล้วตรงนี้เราใช้กับไฟล์ตัวอะไรครับ bucket bucket มาจากไหนตัว bucket ก็นี่เลยนะครับ ชื่อ bucket เราก็คือนี่ตัว bucket อันนี้นะครับ copy มาเอามาวางได้เลยนะครับ ตรงนี้ limit limit ตรงนี้ผมเปิดไว้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าเสร็จแล้วเรากด A เดี๋ยวเราลองดู execute ดูนะครับว่ามันจะวิ่งไหมนะครับ ให้กดตรงสีแดงนี่นะครับ กดไป อันนี้เราก็ตั้งถูกแล้วเพื่อนๆเรียบร้อย อันนี้ก็เอาไปใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการติดตั้งหรือว่าการใช้งานนะครับของตัว Nac Toolkit นะครับขอขออนุญาตแยกออกจากอันนี้แล้วกันจะได้ไม่นาน แล้วก็มันจะได้เป็นหัวข้อหัวข้อนะครับ ใครอยากดูหัวข้อไหนก็เข้าไปดูหัวข้อนั้นแล้วกัน แล้วก็ก่อนจบนะครับ ก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็ฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มนะครับ ราคาเดียวนะครับ ซื้อครั้งเดียวเรียนจบเลย ในหน้า TikTok ในหน้า Shopee นะครับ ในหน้า YouTube ในหน้า Facebook อื่นๆเยอะแยะมากมาย ราคาเดียวนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ยังได้เรียนเรื่องของการทำเอ่อ n eight n ด้วยนะครับ จะอัพลงไว้ในที่เดียวกัน แต่ในราคาเดียวไม่ต้องไปซื้อแพงนะอ่ะฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ สนใจก็ทักลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ